ม่วงโล20จ้าโล20จ้า
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยครับ เฮ้ย
ลงมาเลยนะ
เฮ้ย
ลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เห็นไหมเห็นร้านฉันไหมเห็นไหมร้านฉันพังหมดเลยเนี่ยดีนะฉันไม่เป็นอะไรนะ
ขอโทษป้าขอโทษจริง
แล้วล้อมันหลุดได้ยังไงเนี่ยฮะ
เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดเองครับ
ก่อนอื่นนะโทรเรียกช่างก่อนเลยช็อป
เออ
เอาโทรศัพท์มา
จ่ายตังค่าเสียหายฉันก่อนไม่ต้องมาห่วงรถเลยจ่ายตังค์มา
ใจเย็นนะป้า
ได้ครับ
เบอร์อยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับค่าเสียหาย
สวยจริง
หลุดได้ยังไงวะเนี่ย
ฮัลโหลครับ รถล้อหลุดครับ อยู่แถวหน้าวัดเนี่ยพี่รีบมาเลยนะโทรเรียกช่างแล้วกำลังมารอแป๊บ
เออ
ยังไงดีวะเนี่ย กินข้าวก็ไม่ได้กินหิวมากเลยเนี่ย
ก็ลองเดินดูไหมล่ะแถวนี้น่าจะมีร้านกับข้าวอยู่อ่ะ เฮ้ย นั่นไง
เออ
ร้านอาหารตามสั่ง
ไปมีอะไรก็กินกินไปเถอะตอนนี้หิว
ระหว่างรอช่าง
โอ้ยร้อนจังเลยเว้ย จะสั่งอะไรกันนะกันหนาฮะไม่คิดจะให้ฉันพักเลยดูสิแดดก็ร้อนอยากได้หรอเงินอะแต่มันร้อนรู้จักไหมมันร้อนรู้จักไหมคำว่าร้อนแล้วมันร้อนแดดเมืองไทยมันร้อน อ๋อ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยซวยจริงๆเลยเนาะวันนี้
เออ โอ้โหแม่ค้าจ๊ะหน้าตาร้านดูดีมีเมนูไหมอ่ะ
ไม่มีเห็นป้ายหน้าร้านไหมอาหารตามสั่งสั่งอะไรก็ได้แบบนั้นจะเอาอะไรรีบพูดมามันร้อน
นี่แม่ค้าทำไมต้องขึ้นเสียงใส่ลูกค้าด้วยอ่ะนี่จะมาซื้อของจะมาอุดหนุนนะ
ขึ้นเสียงตรงไหนนี่เสียงปกติเสียงปกติค่ะไม่ได้ขึ้นเสียง
ก็เห็นอยู่ว่าขึ้นเสียงมันปกติตรงไหนนี่จะวินกับลูกค้าแบบนี้ไม่ได้นะ
ฉันบอกว่าไม่ได้ขึ้นเสียงไง
เฮ้ย
ไม่ได้เวท
ก็
ใจเย็นๆแม่ค้านี่หยุดก่อน แม่ค้าเอาหมูทอดกระเทียมมา2 จานเอาไข่ดาวด้วย
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเอาเป็นหมูก็ทอดกระเทียมอ่ะทำมาเป็นกับข้าวเอามา1 จานแล้วก็เอาข้าวเปล่าโปะไข่ดาวด้วยเอามา2นะเข้าใจปะเนี่ย
จะกินแต่หีเรื่องมากทำไมฮะเข้าปากก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ
เอ้าก็ไหนบอกอาหารตามสั่งไง
ใจเย็นใจเย็น
ไปนั่ง
ก็สั่งอยู่เนี่ย
ไปนั่ง
เดี๋ยวไปนั่งก่อนใจเย็นดิช็อป
อย่าห้ามดิฟุก
จะไปนั่งรอนะแม่ค้า
ร้อนก็ร้อนสั่งอะไรก็เยอะแยะเต็มไปหมด
โอ้ยใจเย็นสิเพื่อน
ไอ้ฟุกฉันเราไม่เข้าใจจะห้ามทำไมวะเนี่ย แม่ขาบ้าอะไรก็ไม่รู้หน้าตาไม่รับแขกเลยแล้วอย่างถ้าไม่บอกนะนึกว่าแม่ค้าปากปีจอถ้าไม่หิวไม่มานั่งกินร้านนี้หรอก
เออแกก็ใจเย็นๆดีวะอีกอย่างอ่ะเราไม่ใช่คนแถวนี้นะเว้ย
ไม่เกี่ยว
นี่คุณแม่ค้าร้านเนี้ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละปากมันไม่ดีอ่ะกินกินไปเถอะมันทำอร่อยนะ
จ้ะ คนแถวนี้เขาอยู่กันแบบนี้เหรอ
เออ
เซ็ง จริงๆเลยว่ะ
นี่ไอ้อามจะนั่งอีกนานไหมฮะลากงอกแล้วมั้งกินเสร็จก็รีบจ่ายเงินแล้วก็ไปสิ
โอ้เจ๊ที่ฉันนั่งกินเนี่ยฉันกะจะสั่งอีกจานนะจ๊ะ
จะสั่งอีกจานก็รีบสั่งสิเอาอะไร
เอาเหมือนเดิมมีอีกจานหนึ่งจ้ะ
ไม่สั่งแต่แรกต้องไปทำใหม่เนี่ยร้อนก็ร้อน หงุดหงิดว่ะรู้หรือไงมันเปลืองแก๊สเนี่ยทำสักรอบสองรอบเนี่ย
ลากงอกไปถึงนู่นจริงเหรอวะ
นี่บอกไว้เลยนะถ้ามีเมียแบบเนี้ยผูกคอตัวเองดีกว่าอุ้ยรับไม่ได้ว่ะคนบ้าอะไรไม่รู้ขี้ร้อนชะมัดเลย
จะไปพูดเสียงดังเจ๊ก็ได้ยินหรอกระยะเผาขนเลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอก
ฉันได้ยินนะ
เห็นไหมบอกแล้ว
เหลืออดว่ะ
เฮ้ยรีบกินรีบไปดูรถได้แล้ว
อร่อยมาก
ขอชิมบ้างดิ
อร่อย
โอ้อร่อย
อร่อย
ตอนแรกไม่คาดหวังนะเพราะแม่ค้าปากจัด
แต่ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังเว้ย
อิ่มว่ะ
แม่ค้า เช็คเบล
เช็คบิลเก็บเงินนั้นเหรอเดินมาหน้าร้านสิร่างกายก็ครบ32นะมีแขนมีขาขี้เกียจตัวเป็นคนอยู่ได้เดินมาสิ
เฮ้ยทำไมต้องพูดขนาดเนี้ยก็ร้านอื่นๆเขาก็
เดิน มา
เฮ้ยไม่เป็นไรแค่29
ดูมันด่าเราดิฟุก
แค่29ไป
ไหนพูดมาดิกับข้าวแค่เนี้ยเท่าไหร่
2 จานทั้งหมด190 บาทจ่ายมา
ฮะฉันสั่งข้าวหมูผัดกระเทียม1จานกับข้าวเปล่าไข่ดาวแค่เนี้ย190บ้าเกินไปแล้ว
นี่พวกแกแหละมีสมองหรือเปล่าไม่ถามก่อนเหรอฮะหมูกระเทียม1จาน150ข้าว2จาน20ไข่ดาว2ฟอง20รวมเป็น190แค่นี้จ่ายมาสิ
นี่เจ๊เจ๊จะบ้าหรือเปล่าปกติข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวเนี่ยมันก็แค่45 บาทไม่ใช่หรอ
นั่นไงนี่เห็นฉันเป็นคนต่างถิ่นเป็นคนขาจรหน่อยมาซื้อกินเนี่ยจะโกงราคากันหรอนี่มันขี้โกงชัดไม่รู้แหละไม่จ่ายเว้ย
เออไม่จ่ายใช่ไหมสองคนบ้านพ่อหลวงอยู่ตรงเนี้ยฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแกสองคนเลย
เออไปแจ้งมาเลยพ่อหลวงกลัวไหนเอาสิ
เออจะแจ้งตำรวจจับเลย
เอาเลยแจ้งดิโอ้ใจเย็นนี่เท่าไหร่นะ
190
190นี่ฉันจ่ายเอง
แกจะทำอะไรอ่ะจะไปยอมมันทำไม
ช่างมันเถอะอย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยเพื่อน
เอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้มันพูดรู้เรื่องไม่เหมือนคนบางคน
เฮ้ยนี่มึง
ตุ๊กภาษาปาก
ไปเป็นห่วงรถ
พูดดีปากปีจอชัด
เออทำไมล่ะไม่รู้จักเจ๊อายเรื่องไงฮะโอ้ยฉันนี่ลูกพ่อหลวงนะ
อุ้ย
อ่ะวันนี้คิดแก200ไปเลย
เจ๊ไปเรื่อยกะ
ไม่
เอ้ยใจเย็นจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ทำไม
ไอ้ฟุกแกจะมาห้ามฉันทำไมวะ
ใจเย็นดีวะจะมีปากมีเสียงทำไมเสียเวลา
แกก็เป็นซะแบบเนี้ยแกไม่เห็นเหรอว่าแม่ค้ามันโกงเรานะเว้ยทำไมเราถึงต้องยอมอ่ะ
ช่างมันเถอะเพื่อนเดี๋ยวเราก็ไม่ได้มาแถวนี้แล้ว
ไม่รู้แหละ ฉันจะกลับมาแก้แค้นให้ได้
ไปรถเสร็จแล้วไปเถอะออกจากที่นี่ได้แล้วอายชาวบ้านเขาว่ะ
เจอดีแน่
แล้วทำไมช่วงนี้ไม่มีลูกค้าแม้แต่สักคนมีแต่แมลงวันกับไอ้ยุงบ้าเนี่ย ช่วงนี้มันแปลกๆเลยวะ อ้าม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 มานี่เลย
อะไรเจ๊
วันนี้กินอะไรดีหมูกระเทียมเหมือนเดิมเดี๋ยวเจ๊ทำให้
ไม่กินฉันจะไปซื้อข้าวหมูกระเทียมกล่องละ20 บาทเขามาเปิดท้ายรถขายอยู่หน้าปากทางนู่น
ฮะหมูกระเทียมกล่องละ20 บาทขายท้ายรถด้วย
ใช่
คืออะไรนะอาม
ฉันจะเล่าให้ฟังนะเจ๊รู้ไหมคนที่ไม่มีตังค์อ่ะเขาก็แจกให้กินฟรีแล้วอีกอย่างนะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาจะไม่มากินร้านเจ๊อีกแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ
เจ๊มันขี้โกงปากเสียไงล่ะ
ไอ้อามแกพูดอะไรระวังปากนะฉันไม่เคยขี้โกงไม่เคยปากเสียระวังปากไอ้
เคยขี้โกงครั้งเดียวดิฉันไปแล้ว
ไอ้อาม ฉันต้องไปเห็นกับตาว่าใครกันแน่ที่มันกล้ามาเปิดร้านขายกับฉัน ไอ้อามรอฉันด้วยอามอาม
ข้าวกล่องคร
ข้าวกล่อง 20 บาทครั
บั
บ
20 บาทนะครับ
เบิ่มเบิ่มแบบนี้ไม่มีอีกแล้วมีไข่ดาวด้วย
แต่ถ้าไม่มีตังค์อ่ะกินฟรีนะครับข้าวกล่องครับ
มาแล้วมาแล้วทางนี้แล้ว
มาเร็วมาเร็วแต่ถ้าไม่มี
น้อยเป็นพวกแกสองคนเองเหรอฮะที่มาขายตัดราคาฉันอะไอคนชั่วไอขี้โกงไอ
นี่
นิสัยไม่ดี
แล้วทำไมอ่ะ ที่เธอยังโกงค่าข้าวฉันหน้าตาเฉยได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันไม่อยากให้คนอื่นที่เป็นลูกค้าขาจรโดนแบบฉันฉันก็เลยต้องมาเตือนมาบอกเขา <laughs> แต่แค่เตือนแค่บอกอ่ะมันไม่สะใจเว้ยมาขายตัดราคาตัดหน้าแบบเนี้ยสะใจกว่าเยอะ
นี่พวกแกกะจะมาเอาคืนฉันใช่ไหมฮะคงไม่รู้สินะว่าฉันน่ะลูกป้าหลวงพวกแกสองคนไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้ตกนรกไอ้นิสัยไม่ดี
ใช่ฉันจะเอาคืนเธอแล้วฉันอ่ะมันเป็นพวกแค้นฝังหุ่นซะด้วยถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ยเธอเองจะสำนึกเหรอจะรู้สึกผิดบ้างปะนี่ลูกค้าไม่เข้ามาหลายวันแล้วอ่ะคงจะสำนึกบ้างสินะ
จริงด้วยหลายวันผ่านมานี้อ่ะร้านฉันอ่ะไม่มีลูกค้าเลยอ่ะเป็นเพราะว่าพวกเธอสองคนนี่เองอ่ะที่มาเปิดร้านตัดราคาฉันแบบนี้อ่ะแต่ถ้าพวกเธอเปิดอยู่แบบนี้อ่ะร้านฉันต้องแย่แน่ต้องเจ๊งแน่ๆฉันจะทำอะไรกินน่ะหรือว่าฉันต้องไปเก็บขยะไปขอทานฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะถ้าไม่มีคนแบบนี้อ่ะ
ช็อปว่า พอเหอะแค่ดัดนิสัยเจ๊เขาก็พอแล้วแค่เนี้ยเจ๊เขาก็แย่นะเว้ย
ได้ ฉันพอก็ได้ แต่เธอต้องสัญญากับฉันนะจะไม่พูดจาปากเสียกับลูกค้าและจะไม่โกงราคาลูกค้าอีก
ฉันสัญญาจ้ะสัญญาทั้งสองเลยแล้วก็ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะพูดจาดีๆไม่โกงลูกค้า ฉันต้องขอบคุณคุณสองคนมากเลยนะแล้วก็ขอโทษด้วยขอโทษจริงๆจ้ะที่ฉันทำแบบนั้นไปฉันขอโทษนะ
เอาไงดีฟุก
เออในเมื่อเจ๊เขาสำนึกผิดแล้วอ่ะ ก็ ปล่อยเจ๊ไปเถอะ
งั้นก็รีบเก็บเลยจ้ะร้านฉันจะได้มีคนสักที
ไม่ทันไรไม่ทันไร
นี่ ยังปากเสียอีกเหรอ
ล้อเล่นจ้า
ถ้างั้นเธออะมาเอาข้าวกล่องพวกเนี้ยไปแจกฟรีที่ร้านเธอนะฉันให้ฉันตั้งใจแจกอยู่แล้ว
อ๋อแจกเลยใช่ไหมจ๊ะโอ้น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยแต่ของฉันน่าจะอร่อยกว่าเยอะ
ดูสิยังปากเสียอยู่เลยเนี่ย
ล้อเล่นจ้าล้อเล่นล้อเล่น
เร็วๆเลย
ตำมะม่วงมาละเจ้า ตำมะม่วงกับเจ้า ปี้ตำมะม่วงกับเจ้า <coughs> ตำมะม่วงมาแล้วค่ะ ตำมะม่วงน้องน้ำคนงามมาละเจ้า ตำมะม่วงกับเจ้าปี้เจ้าตำมะม่วงกับเจ้า
ตำมะม่วงเหรอจ๊ะ
แม่นเจ้า
โอ้ยดูท่าทางน่ากินจัง
สักถุง
ตำมะม่วงถุงหนึ่งจ้ะ
ได้ค่ะเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มดีเจ้า
เออเอาเผ็ดหน่อยก็ได้จ้ะ
ได้ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ
จ้ะ
เชิญนั่งด้วยกันก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ได้แล้วจ้ะทั้งหมด40 บาทจ้ะ
แบงค์พันนะจ๊ะ
ได้จ้ะสักครู่นะคะ คุณพี่เงินทอนค่ะเงินทอนค่ะคุณพี่เงินทอนค่ะคุณพี่คะคุณพี่เงินทอนค่ะ
หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หนู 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 หนูเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หนู หนูไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณพี่ลืมเงินทอนค่ะ
หนูอย่าเป็นไรนะ หนู ช่วยด้วย ช่วยด้วยคนถูกรถชนจ้า หนู ช่วยด้วย เป็นไงบ้างจ๊ะ
สวัสดีจ้ะคุณนาย
หายแล้วเหรอจ๊ะ
หายแล้วจ้ะ วันนี้ฉันกับลูกอ่ะจะมาขอบคุณคุณนายจ้ะที่ช่วยเรื่องค่ารักษาพยาบาลลูกฉันนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้คุณนายนะฉันสองคนก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมารักษาพยาบาลลูกฉันเลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเพราะว่าจริงๆก็ถือว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ฉันน่ะไหนๆก็มาละ เห็นว่าค้าขายไม่ได้อยู่หลายวันอันนี้จ้ะ ฉันให้เงินช่วยเหลือเป็นการตอบแทนนะ
ฉันไม่เอาดีกว่าจ้ะคุณนาย คุณนายเอาคืนไปเถอะค่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
แค่คุณนายอ่ะ ดูแลลูกฉันเป็นอย่างดีอ่ะ ฉันก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วจ้ะ
แล้วอย่างนี้จะทำไงต่อล่ะจ๊ะเนี่ยดูท่าทางอ่ะจะหาบเร่ต่อไหวหรอ
ช่วงนี้ฉันก็คงหยุดพักไปก่อน ปกติแล้วลูกสาวฉันน่ะเป็นหลักในบ้าน คอยหาบเล่ขายตำมะม่วงแทนฉัน เพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นโรคหัวใจ ยกของหนักก็ไม่ได้อะจ้ะ คงต้อง พักไปก่อนนะจ๊ะคุณนาย จนกว่าลูกฉันจะหายดีเนาะลูกเนาะ
อืม เอาอย่างนี้ไหมจ๊ะ แถวหน้าหมู่บ้านฉันเนี่ยมีตลาดนัดเป็นชุมชนเลยนะถ้าทางจะขายของได้แต่ฉันน่ะไม่แน่ใจนะว่าพื้นที่มันยังว่างอยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่า ฉันให้เปิดร้านตำมะม่วงที่หน้าบ้านฉันไปก่อนละกันนะ
หน้าบ้านคุณนายเนี่ยนะคะ
จ้ะฉันไม่คิดค่าเช่าด้วยถือว่าเป็นการช่วยตอบแทนไปก็แล้วกัน
จริงๆใช่ไหมจ๊ะคุณนาย น้ำต่อไปนี้ลูกไม่ต้องหาบเล่กลางแดดอีกแล้วลูก
จริงจ้ะแม่
งั้นฉันสองคนขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ะคุณนาย
ดีจังเลยแม่
ไปเลย ไปแล้วนะไปลูกไป
ดีจังเลยนะแม่ มาแล้วจ้ะแม่
เอาวางเลยลูก
โอ้โหแม่ แต่งตัวซะสวยเลยนะจ๊ะ
แหม เราอะมาขายตำมะม่วงดูสิบ้านหรูขนาดเนี้ย จะมาแต่งตัวแบบแม่ค้าหาบเล่ได้ไงน้ำ
ป่ะเดี๋ยวหนูช่วยเตรียมของ
มาเลย อ้าวตำมะม่วงจ้าตำมะม่วงจ้า
อือหื อป้าขายอะไรเนี่ย
ตำมะม่วงจ้าเห็นมันขายอะไรจ้า
แล้ว หืมแล้วโอ้โห แล้วป้าใช้แรงงานเกินไปไหมเนี่ยดูสิแผลเต็มเนื้อเต็มตัวยังใช้แรงงานอีกน้องสาวจ๊ะถ้าไม่อยากใช้แรงงานกับป้าแก่ๆแบบนี้มาอยู่กับพี่นะพี่อะเลี้ยงดูอย่างดีเลยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมมาอยู่ด้วยกัน
หยุด นี่ลูกสาวฉันนะน้ำเข้าบ้านลูกอย่าให้ไอ้แมลงเม่าแถวนี้มันมาแทะเอาลูก
ได้จ้ะแม่
<laughs> สวัสดีครับแม่สะใภ้
ฉันไม่อยากมีลูกเขยเว้ยจะเอาอะไรว่ามา
แล้ว เมนูก็ไม่มีบอกขายแล้วมั้งเนี่ย
ดูนี่ เมนูอยู่ที่ปากตำมะม่วงอย่างเดียวอ่ะโลกมันไม่จำหรอกจ้าอย่างแรกตำแมงม่วง
ฮะ ตำแมงม่วง
เมนูที่สองตำม่วงแห นม
มีแหมีนม
เมนูที่สามตำมะม่วงหมูกรอบเค็ม
บรา หมูกรอบเค็ม
เมนูสุดท้ายตำแตงม่วง
จัดมาเลยป้าไม่ลงไม่รอมันอยากลองไม่ทันทุกอย่างเลยจัดมาเลยเดี๋ยวนั่งรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาสักเมนู
เอาอะไรนมนมนะชอบนมอ่ะ
ตำแหน
อ๋อจัดเลยนะแห่นม
ม ไปรอเลยจัดให้
ขอนั่งมองป้าดูแหนดูนมหน่อยสิ
ได้รอแป๊บหนึ่ง
ได้แล้วจ้ะตำม่วงแหนม
หุยแล้วอะไรคือแห่นมอ่ะ
นี่อะไร
เนี่ยเหรอ แหนม
แหนมสะกดยังไง
สระแอหอหีบนอนหนุ่มมอม้า อ๋อ ถึงว่าเป็นแหนมนี่เอง
ไหนพูดสิ
แห่นม
กินให้อร่อย
จ้าถึงว่าภาษาไทยเราได้เกรดหนึ่งเนี่ยมันเป็นสะกดอย่างนี้นี่เอง ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวกลมกล่อมบวกความอร่อยของแหนม ป้าอุ๊ย แม่สะใภ้เท่าไหร่จ๊ะ
พูดจาไม่เข้าหูก็ตรงนี้แหละ ว่าแต่อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
ป้าดีใจ
เท่าไหร่จ๊ะ
ราคากันเอง40
40โอ้โหทั้งแปลกใหม่ create ขนาดนี้40 บาท
ป้าก็ต้องขายชนิดที่ว่าแม่ค้าอยู่ได้ลูกค้าก็อยู่ได้
นี่แหละช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมต้องการแบบนี้
แน่นอนป้าเป็นคนที่คนสังคมต้องการ
อ่ะ shake hand
เนี่ยผู้คนน่ะชอบคิดว่าอยู่บ้านหรูแล้วจะต้องขายแพงป้าขายราคาแค่นี้แหละวันหน้าจะได้มากินป้าอีก
จ้ะวันหน้าเจอกันแน่นอน
จ้าขอบใจนะ
ไปแล้วนะ ขอหน่อย
แถมยังดีเว้ย
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อุ๊ยลูกค้าหนูจ๋า หนูจ๋า ตำมะม่วงไหมจ๊ะ
อะ อยู่นี่เหรอ
ทางนี้จ้า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หนูอะไรตัวใหญ่เบ้อเร่อเฮ้อ หูหาเจอจนได้ร้านป้าอยู่นี่นี่เอง ขายในบ้านหลังใหญ่แบบนี้เลยเหรอจ๊ะ หนูตามมาเนี่ยกว่าจะหาเจอเห็นเขาลือกันอะไรตำแมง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 
อ๋อตำแมงม่วง
แมง นั่นแหละค่ะหนูจะมาชิมวันนี้
ได้นั่งรอเลย
จัดให้หนูเด็ดๆเลยนะคะ
จัดไปนั่งเลยตำแมงม่วง มาแล้วจ้า
โอ้
นี่
ตำอะไรนะป้า
ตำแมงม่วง
ตำแมงม่วงน่ากินมวกมวกเลย
นี่ไม่คิดจะถามเหรอว่าทำไมมันถึงต้องตำแมงม่วงอ่ะ
หืม ยังไม่ได้คิดแต่ว่า มันไม่ใช่ลูกแมงสาบใช่ไหมเนี่ย
<laughs> โปรตีนเยอะดี
อะ
เว้ยล้อเล่นเนี่ยเป็นแมลงธรรมชาติกินได้
ไปป้าไปขายของหนูจะกิน อืม ป้า
จ้า
เก็บตังค์จ้า
อร่อยจนลุกมาจ่ายเงินไม่ไหวเลยไงเรา
โอ้ยมันอิ่ม เท่าไหร่
40
ฮะ40
ฟังไม่ผิด40
40 บาทนี่ค่าแมลงยังไม่ได้เลยนะเนี่ยป้า
เอานะป้าก็ขายเอาช่วยๆกันลูกค้าเยอะป้าก็พอมีกำไรเอามา40
หนูจะบอกให้นะหนูจะไม่ไปเผาประกาศหรอกว่าร้านป้าอร่อยหนูจะให้มันเป็นร้านลับๆของหนูเพราะหนูจะมาแอบแซ่บทุกวันเลย
ไปเถอะกลับไปเลย
ป้าพรุ่งนี้เตรียมแมงนะ
โอ้ย คุณหนูมิวดีใจจังเลยค่ะ
หนูก็หาป้าตั้งนานแน่ตั้งแต่ป้าไม่ได้ไปเดินหาขายนะ คิดถึงตำป้าที่สุดเลย
ลูกค้าแฟนพันธุ์แท้
ก่อนหนูจะหาป้าเจอนะแทบพลิกแผ่นดินอย่างนี้เลย
แฟนพันธุ์แท้
งั้น หนูเอาตำเหมือนเดิมเลยค่ะ
ตอนนี้ป้า คิดเมนูใหม่ๆได้ตั้งเยอะเลยตำมะม่วงเดิมๆอ่ะมันเพี้ยนๆไปแล้วค่ะคุณมิว
วันนี้ป้ามีอะไรมาแนะนำอยู่บ้างคะ
ตำหมูกรอบเค็มค่ะ
ตำหมูกรอบเค็มนี่ป้ามีหมูกรอบด้วยเหรอเนี่ยงั้นจัดมาให้มิวเลย1 จานค่ะ
จัดปะค่ะ คุณมิวนั่งรอนะคะ
ได้ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณมิว
โอ้ ป้าแล้วหมูกรอบอ่ะ
คุณมิวคะคุณมิวดูดีๆสิคะตำม่วงหมูกรอบเค็ม
ตำม่วงหมูกรอบเค็ม
อันนี้ป้าทำพรีเมียมให้คุณมิวเลยนะคะเนี่ยลองชิมดูนะคะคุณมิว
ป้าไก่คิดเงินเลยจ้า
คุณหนูมิววันนี้ ป้าไม่คิดตังค์หรอกค่ะคุณหนูมิวอุตส่าห์ตามหาป้าดูสิป้าจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เรื่องเนี้ยต้องลงโซเชียลแน่นอนดัง
ดังดังดัง
ดังดังดังอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณหนูมิว
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนู ลงให้แน่นอนค่ะโพสต์ลงโซเชียลเลยค่ะ
เฮ้ย น่ารักจริงๆ กินตั้งแต่หาบเล่เลย
ป้า
เอ้ย
เอาเหมือนเดิมจ้ะ
อามเอ็งไม่เบื่อหรือไงเนี่ยไอ้ตำแตงม่วงเนี่ยกินทุกวัน
มันดีต่อสุขภาพนะป้า
จ้ะพอสายเขียว รอแป๊บนึงใส่ถุงใช่ไหม
ใช่จ้ะ
รอแป๊บรอแป๊บยืนรอเลยนะ มา โอ้เดี๋ยวหาถุงก่อน
ฉันเปลี่ยนใจแล้วใส่จานดีกว่า
ใส่จาน
เดี๋ยวฉันยืมจานไปก่อนนะ แล้วก็ตังค์อะแปะไว้สิ้นเดือนเหมือนเดิมเดี๋ยวฉันจ่าย
สิ้นเดือนอีกแล้ว
โอ้ป้าน่ามาเถอะ
ป้าบริการทุกระดับประทับใจอยู่แล้วตำแตงม่วง
น่ากินสุดๆไปเลยป้า
แน่นอนน่ากินเหมือนป้าเลยนะ
มา
สิ้นเดือนมาจ่ายด้วยนะ
ได้
แล้วอย่าลืมมาจ่ายป้าด้วยล่ะ
ครับ
แม่จ๋า
อ้าวน้ำมือตัวแม่เหม็น
ไม่เหม็น
วันนี้ไม่ไปเรียนเหรอลูก
วันนี้หยุดจ้ะแม่
แล้วจะมาช่วยแม่ละสิ
ใช่จ้ะแม่เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยลูกตั้งแต่เราไม่ต้องไปหาขายตำมะม่วงอะนะแม่สบายขึ้นเยอะเลย
จริงจ้ะถือเป็นบุญคุณของเราจริงๆเนาะ
คุณนายเขามีบุญคุณกับเราจริงเขาช่วยเหลือเราไม่งั้นน่ะหนูคงไม่ได้กลับไปเรียนแน่เลย
จริงจ้ะแม่
และอีกอย่างนะตั้งแต่แม่ขายสบายๆเนี่ยนะ แม่อาการโรคหัวใจไม่กำเริบเลยลูก
อุ้ยดีจังเลยจ้ะเห็นแม่มีความสุขในการขายของหนูก็ดีใจค่ะ
ตั้งใจเรียนล่ะ
ได้สิจ้ะ
เรียนจบอ่ะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาขายตำมะม่วงแบบแม่
ได้เลยจ้ะงั้น
อ้าวคุณนายสวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
วันนี้กลับเร็วจังเลยค่ะ
พอดีเลิกประชุมเร็วอ่ะ
อ๋อ
นี่ฉันน่ะได้ข่าวว่าร้านตำมะม่วงที่เนี่ยล่ำลือกันทั่วหมู่บ้านเลย ว่าอร่อยนักอร่อยหนาขนาดแม่ค้าในตลาดฉันไปซื้อของเขายังชมเลย
ก็ได้คุณนายละค่ะ6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฉันสองคนแม่ลูกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
หายดีแล้วใช่ไหมจ๊ะ
หายดีแล้วค่ะ
นี่ฉันน่ะว่าจะชวนเธอสองคนแม่ลูกอ่ะมาช่วยฉันหน่อยฉันกำลังจะขยายเปิดธุรกิจทางด้านอาหารน่ะ อยากจะได้เมนูตำมะม่วงอ่ะไปเป็นเมนูเด็ดประจำร้านเราก็ชวนเธอแม่ลูกสองคนไปเป็นหัวเรือใหญ่ในการคุมร้านให้ฉันนะลองตัดสินใจดูนะจ๊ะ
ป้าอุ๊ย แม่สะใภ้สวัสดีครับวันนี้เอาเหมือนเดิมนะ
จ้าตำม่วง
แห่นม
เอ้ยจัดไปน้ำช่วยแม่ลูก
เออ แต่ป้าครับ
คะ
ผมคิดดูแล้วอ่ะผมอยากซื้อสูตรตำมะม่วงของป้าเอาไปขยายสาขาทั่วประเทศแต่เรื่องเงินป้าไม่ต้องห่วงนะ ผมอ่ะจ่ายไม่อั้นป้าอยากได้เท่าไหร่ป้าพูดมาเลย
คือป้าคงขายคุณไม่ได้หรอกค่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะ นี่ถ้าไม่ติดว่าฝีไม้ลายมือป้าเด็ดเนี่ยผมไม่งอป้าเลยนะป้าอยากได้เงินเท่าไหร่อ่ะป้าพูดมาผมจ่ายให้ไม่อั้น
เงินน่ะมันไม่สำคัญสำหรับป้าหรอกค่ะสำหรับป้าใจสำคัญกว่า คุณผู้หญิงท่านนี้ มีบุญคุณกับป้ามากคุณดูสิป้าเขียนป้ายว่าไงคะ
ตำมะม่วงสำนึกบุญคุณ
ใช่ แล้วคุณจะให้คนอย่างป้ามาเนรคุณคนได้ยังไงในเมื่อคุณผู้หญิงท่านนี้เขาเป็นคนให้โอกาสชีวิตป้าไม่ต้องไปหาบเล่ขายตำมะม่วงอ่ะ คุณเข้าใจป้านะ
ผมเข้าใจครับแต่ว่า แหนมเอาเหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ คุณผู้หญิงคะฉันน่ะตัดสินใจแล้วค่ะว่าฉันน่ะจะช่วยคุณผู้หญิงค่ะ
ขอบใจมากเลยนะ อย่างน้อยอ่ะฉันสะดุดชื่อตำมะม่วงสำนึกบุญคุณ ฉันคิดไม่ผิดเลยนะที่ช่วยเหลือหนูไว้ในวันนั้นน่ะทำให้ฉันน่ะมีธุรกิจใหม่ในวันนี้ต้องขอบคุณแม่ลูกทั้งสองคนด้วยนะคะ
เราสองคนนะต้องขอบคุณคุณผู้หญิงมากกว่าค่ะเพราะคุณผู้หญิงอ่ะเป็นผู้ให้ก่อนค่ะ
อย่างน้อยฉันก็
ป้า
อ้าว
หนูเอา ตำอะไรนะ
แมงม่วง
แมง ใช่ รอที่โต๊ะนะ
ของคุณมิว
ตำม่วงหมูกรอบเค็มค่ะ
ได้เลยค่ะอันนั้นตำม่วงแห
แหนม
น มวันนี้ป้าจะบอกว่าป้าเพิ่งคิดเมนูใหม่มา
เมนูอะไรคะ
ตำม่วงถาด
โอ้ยเอาซื้อเอา
เอาอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อเป็นการฉลองในฐานะที่เราจะเป็นหุ้นส่วนกัน ฉันขออนุญาตเลี้ยงลูกค้าทั้งโต๊ะนี้ทั้ง3คนเลยได้ไหม
เย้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 
มาลุย น้ำแกะขนมจีนเลยลูก มาแล้วจ้า
น่ากินสุดๆ
เนี่ยแหละเป็นเมนูใหม่ของเราตำม่วงถาดจ้า
เดี๋ยวนะคะในฐานะที่เป็นเจ้าภาพขอจ้วงประเดิมก่อนนะคะ
เชิญจ้า
เต็มที่เลยค่ะทุกคน
ประเดิมก่อนนะคะ หอมมาก
ประธานเปิดแล้วกรรมการลุยได้
ซัดเลยนะคะ
โอ้ย
โอ้ย
ขออีกจานได้ไหม
จัดป้า10 จานเลย